มีอะไรอยากตัด
<laughs> ตัดถั่วงอกดีกว่าลูก อุ้ย โอ๊ยกระเด็น อะไร
น้ำตาล
น้ำตาล เนื้อเต็มเลยนะคะ เนื้อเยอะมากเลย Afiyet olsun Ayacığım. สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ มาเปิดคลิปตอนบ่ายเลยนะคะ จริงๆก็อัดคลิปไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะหมิวก็จะมาทำกับข้าวค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะ คุณพ่อบ้านเนี่ยไปซื้ออาหารทะเลมานะคะ ไปตั้งแต่เช้ามากเลยนะคะ ก็ได้กั้งมานะคะ เพื่อนๆหมิวก็เลยจะมาทำกับข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวเมนูอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ <laughs> กินข้าวเช้าอยู่ค่ะ วันนี้ยังเช้าเลยนะคะ นี่คือที่พ่อบ้านไปซื้ออาหารทะเลมาให้นะคะ เมื่อเช้านี้ ได้กั้งมาค่ะ <laughs> คือสามีบอกว่าปูหมดก่อนนะคะ ปูต้องไปเช้ากว่านี้ นี่ไปเช้าแล้วนะคะ เพื่อนๆไปประมาณตีสามครึ่งเนาะ แต่ก็ไม่ทันเยอะเหมือนกันนะคะ น่าจะ โอ้โห กี่กิโลเนี่ย 6-7 กิโลได้นะคะ เยอะเลย เดี๋ยวหญิงจะมาเทล้างทำความสะอาดแล้วก็จะแช่ช่องแช่แข็งไว้ จะบอกว่ากั้งน่าจะเป็นอาหารทะเลที่ถูกที่สุด เพราะว่าทุกครั้งที่ซื้อเนี่ย คือมันถูกมากไม่มีคนกินนะคะล้างให้มันสะอาด
มันก็ยังมันจะเอาสาขา
ลงมาเลยค่ะ ลงมาเลยค่ะ
มันลงมา
ลงมาเลยค่ะ เท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ซื้อมา100 เทเลนะคะ ก็ยังถือว่าถูกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าได้เยอะมากอ่ะ ปิ่นว่าน่าจะประมาณ 6-7 กิโลนะคะ ถาดนี้นะนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เราก็จะเอาไว้กินนะคะ <laughs> จะเก็บไว้กิน สดๆเลยเนาะ นี่ไม่ค่อยใหญ่ มีแบบตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอยู่ตรงไหน มาให้นะคะ ที่ตุรกีจะมีกุ้งสีแดงๆแบบนี้เยอะมากค่ะ จะเป็นกุ้งแบบ เหมือนกุ้งฝอยแต่ว่าตัวใหญ่นะคะ กุ้งตัวใหญ่มากตัวนี้ ไซส์ใหญ่แล้วก็จะแยกไว้นะคะ <laughs> เพราะว่าผมจะมาทำกับข้าว ส่วนไซส์เล็กเนี่ยก็ไว้แช่ช่องแช่แข็งค่ะ
มาเมียว มาเมียว มันจะเมียว
ตอนนี้แพ็คเสร็จแล้วนะคะ บิดแพ็คถุงละ10ตัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะไปใส่ช่องแช่แข็งค่ะ เพราะว่าเวลาจิมก็กะไว้เนาะเวลาที่จะเอาออกมากินนะคะ บิมกินได้เยอะแค่ไหนเนาะ ประมาณ10ตัวครั้งหนึ่งนะคะ ก็เวลาเราออกมาเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกันนะคะเพื่อนๆ เอาออกมาแล้วก็มาละลายน้ำนะคะ เราก็จะเอาไปแช่ช่องแช่แข็งไว้ค่ะ
I guess I want it. Oh no, don't have it.
เป็นอะไรคะ อันนี้อายาตัดอะไรอยู่อะ ตัดถั่วงอกเหรอคะ
ตัดหัวนอ
ตัดรากเหรอลูก
ตัดหัว
ตัดรากหรือว่าตัดหัว
ตัดหัว อายาตัดหัวอยู่
โอ้โอเค อยากตัดกั้งช่วยแม่ไหม
ตัด
<laughs> ตัดกั้งช่วยแม่ไหม
อันนี้อายาอยากตัด
<laughs> ตัดถั่วงอกดีกว่าลูก กั้งนี้มันจะแบบทิ่มมือได้
ที่มือได้ไหม
ใช่ อายาตัดถั่วงอกนะ ดูมันแหลม
หลับไหม
มันแหลมเหมือนกุหลาบ
กูด่าไหม
หนังกุหลาบอะลูก กั้งแกะเสร็จแล้วค่ะ วันนี้จะทำเมนูยำนะคะ แล้วก็กั้งทอดกระเทียมค่ะ
ก็ข้าวกระเทียม
กั้งทอดกระเทียม
กระเทียมไหม
แกะไว้แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาทำกับข้าวกันค่ะ Do you want to eat?
ว้าว
<laughs>
yeah.
เดี๋ยวเราจะมาทอดนะคะ ทอดกรอบแล้วก็ตัวนี้ก็คือน้ำนะคะ เอามาต้มจะมาลวกกั้งนะคะ ไว้ทำยำค่ะ อุ้ย กลัวน้ำมันกระเด็นใส่เลย
น้ำมัน
ไม่ตะโกน
I want to make it tasty. No, I can't make it tasty.
เติมซีอิ๊วขาวค่ะ
Close your eyes. Open your eyes. Close your eyes. Not done.
น้ำตาล
Aha! No! I feel the kitty cool. I look. This one. It's a little pen. Pen. My
กั้งลูก กั้ง
Gun.
หอมไหมคะ
We not make gun too.
อายะอยากกินกั้งกับแม่ไหม
Make over here, Mommy. Make over here. Magical. Do do do.
เดี๋ยวจะมาแกะกั้งนะคะ
Take it out.
เนื้อเต็มเลยนะคะ เนื้อเยอะมากเลย แล้วมีไข่ทุกตัวเลยอะค่ะเพื่อนๆ
Yeah.
น่าจะเป็นช่วงฤดูวางไข่ของเขานะคะ
Wait.
มายำกันค่ะทีนี้ ก็ใส่พริกก่อนเลย น้ำมะนาวค่ะ เสร็จแล้วค่ะไปกินข้าวกัน
กินกุ้งมามีอายอยากกินกุ้ง
โอเค กุ้งกั้งก็ได้เลยไปกินเหมือนกัน
Yummy, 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 yummy.
Afiyet olsun Ayacığım.
Yum, yum, yum.
Oh, mommy give you the chicken. มีไข่ มีไข่ด้วย อร่อยไหม
เอาไหน
มากินข้าวกับอาย่าค่ะ
ชอบแบบเอายาง
คลิปนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย